สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เรา ก็พ่อแล้วครับ พ่อควายแล้วครับ หลายตัวแล้วครับ พี่น้อง แต่ตอนนี้ต้องลุ้นว่า สิมีขี่มันจะขี่ไว้บ่ ลุ้นว่าสิได้บ่กุจีมื้อนี้สิได้กินบ่สิเด้ พี่น้องเอาใจซอยเด้อพี่น้องเด้อ หาขี่มันจะกองสองสามกองเบิ่งว่ามันจะมีกุจีสิงสถิตอยู่บ่ซั่นเด้อนี่ ก็สิบ่มีอยู่บ่เนาะ หากินยากยากซุมื้อนี้กุจีก็ได้ ลุ้นซอยกันครับพี่น้องลุ้นซอยกันครับ
มันเศร้าเถิด
โอ้ ซองจะได้กินบ่หมอนี่แม่
มันเป็นหยังกินโทรศัพท์
โตทวงอันความเจริญพี่น้องจะได้กินบ่
เอ้า
นี่ล่ะบ่ได้กินยากๆก็ย้อนมันคือ
ย่างจนสิเมื่อยแล้วจะได้พ้ออยู่ ก็เลยเงือดไหล
พูด ย่างไปเบิ่งทั้งพุ่น
สิไปอีกบ่
โอ้ย ถ้าได้กุจียักตัวอยู่สิได้กินแลง
ไปมันบ่หมานล่ะพี่ อีหลี
บ่หมาน
เศร้าซะ
กูยอดบ่หมานก็ย้อนมึงบ่กลัวกูเศร้าอยู่นี่ มึงสิบ่หมานจังได๋เป๋า มื้อนี้กูคิดว่าสิมีอันคนมายื่นเงินนี่ฮอดใส่มือกูบ่นะมื้อนี้นะ
แม่นี่
ว่ากูสิ กูคิวเด้กะกูได้เห็นมีลางสังโบนี่
ตั้งสังหรณ์
เออ คิดว่าเงินสิเข้ามืออยู่มื้อนี้ ว่ากุจีก็สิเข้าถังคือกันอยู่นี่
แล้วค่อยถามเจ้าหน่อยพี่ เจ้าไปเอาความมั่นใจนี่มาแต่ไส
ข้ามได้คิดแบบนี้ว่ามันตั้งคิวเด้ มันจะเป็นความจริงโลด ไปอ่านหนังสือพิมพ์ เบิ่งดวงกูว่าราศีกูกำลังจะมา
ราศีกำลังสิมา มาแบบใด
กูไปเบิ่งดวงอยู่หนังสือนั่น มื้อนี้รู้สึกว่าราศีกูกำลังจับ หากินกับหมาน แล้วก็สิมีคนมายื่นเงินฮอดใส่มือกูพุ้นน่ะ มื้อนี้หั่น
หนังสือเล่มใดก็จะไปฉีกถิ่มนี่
ไอ้หยังก็ฮะ อันหยัง อันหยังก็ฮะ
ยังก็ช่างดอก
เพย์บอย
เงืดไหล
เนี่ยเขาทำนายดวงไว้เนี่ย
มาหาข่อยกุจีอยู่ท่งนี่สิมีคนมายื่นใส่ตีนใส่มือให้
เออ
เจ้าอย่าไปเชื่อมันหลายพี่ ไปว่ากลับตัวไป
กูมีความมั่นใจ กูมีความเชื่อบางสั่นในตอนนี้
โอ้ย เอ้ย มีหัว
โอ้ บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่โตทวงความเจริญ แต่ว่ามื้อนี้ก็คิดว่าสิได้เงินอยู่
โอ้ยเฒ่าห่าหาจับไปทั่วทีบทั่วแดนหลายคนแห่งมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่นำไร่นำนาน่ะหลายแท้
เห็นยังไงเบิ่งดูพี่น้องมึงความจันไรของมันดูสิพาข่อย
เออ ก็สร้างเถาะบ่มีผู้ใดเห็นหรอกอยู่ในเตียงตัว มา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  เจ้ามาของอ้ายซะเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเฒ่าห่าเฒ่าไปแห้งล่ะ
เจ้าว่าเรียกหยังกัน
เว้าคือเนาะ
เจ้าว่าเสียงหยังวะ
พี่น้องครับ
โอ้ยฟ้าวตายเลยผม
พี่น้องครับลุ้นช่วยกันครับว่า อันนี้เฮียนตุบต่อเรานี่พี่น้องว่า ได้ยินเสียงอีหยังบ่จังผู้ขากับสองคนบ่
มีท่าใหม่มานำเสนอเนี่ย บ่ว่าสิเป็นอนุมานตนคือ ยิงกือมนขอน
พวน
จนฟ้อนบูดหมอกกระหอกไตเล่า
หาหยังอีก
ข้างข้าวกินแมงไม้ สร้างใหญ่สีกอ้อย แมงหิ่งไฟเหินเวหา ปลาทุนาวายทวนน้ำ แมงนางงำวายทำง่วง พญากวงจองงาไม้ ปลาตองกายล่าเงือ พญาเสือเต้นโขมห้อง
เฮ้ยเฒ่าห่าเฮ็ดให้มันได้แหน่เถาะอันเว้ามานี่
พุ่นแล้ว เจ้าเจ้าท่าได้ก่อน
เฮ้ย
ลองมึงขบวนท่าแรกว่าละวะ
พวน
โอ้เท้าเท้าเท้า เสียงผู้ใดกอแกกอแกขึ้นไหม เอา
เอ้า
เป่าเอ็น มึงมาจอดฟังอยู่นี่บ่ หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้มึงบ่หยุดกูจะพามึงไปเฮียนพยาบาลหยุดหยุด ให้กูถามสู้ดู สู้มาอหยังบริเวณเถียงกูนี่
มาหาขวยกุจีครับ
แม่นอยู่บ่ยามนี่มันมีอยู่บ่กุดจีหั่นน่ะ สู้ฮู้บ่ เขตหน้านี่มันเป็นเขตสัมปทานของกูเด้ ขี่ควายขี่บนไหน มันเป็นสมบัติของกู กูบ่อนุญาตให้ผู้ใดมาขวยดอก คันสูมาเฮ็ดจังซี่ มันแม่น ล่วงหัวล่วงสวนกูเด้นี่
แม่นสูสิมาหาอยากหากินหม่องใดก็ได้บ่ สูว่าน่ะฮะ ฮู้จักแหน่แหม เขตไผเป็นเขตไผ บ่ได้เรื่องนี้ก็ต้องขึ้นเรือนผู้ใหญ่บ้านให้ได้
โอ้ยไปเฮ็ดหยังนี่
เออโอ้โหดหลายทุกข่อยมาทุกข่อยยังบ่ได้อยู่หั่นดิเบิ่งได้แม่เขาคู่อ่อน
มีหยังเห็นไหม
เออ
หากินบ่หมานเนาะ
แม่น
สูมาแต่ตอนไหนนี่ฮะ
มาด่วนแล้ว
สูได้ยินหยังอยู่บ่ สูเห็นหยังบ่
บ่เด้ เฮ้อ บ่ได้ยินหยังเด้อล่ะเนาะ
บ่เสียดอก กูคุยธุระปะปังกันอยู่นี่ สูต้องได้ยินแน่ล่ะ
จะได้ยินอยู่บ่
บ่ได้ยินหยังนะมีซีรีส์อยู่แหม่
แม่น
สูบ่ต้องมาเว้าดอก กูสิเอาสูขึ้นเฮือนพยาบาลแน่ล่ะมื้อนี้คันสูบ่เว้าความจริงหั่น
บ่ได้ยินดิ
เฮามาก็บ่ได้มีหยังเนาะ
เออ
เฮาเสียงจิ้งหรีดยังบ่ได้ยินอยู่
แม่น
กูให้โอกาสสูเทื่อสุดท้ายมึงได้ยินหยังแหน่เว้ามาให้เบิดคันซั้นขึ้นเรือนผู้ใหญ่บ้านแท้ๆ
มีเสียงอีหยังว่า
เดี๋ยว
บอกมาเถอะแม่ บักใดสิเว้าก็เว้า
ได้ยินหยังแน่บ่ติ อัน หนุมานตนคือ
ที่คือมนต์คอน
เป็นฟอดบูรหมอก
กระหอกไตเล่า
ขังข้าวกินแมงไม้
สร้างไงสีคำอ้อย
หิงหอยเหินไปหา
ป่าทุนาไหวทวนน้ำ
แมงละงำไล่ลำง่วง
พญากวางจองงาไหม
เศร้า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 
ปาด ซุมนี่ซุมมาจอบฟังกูเบิดถึงตัวนี่
ก็บ่เบิดได้อล่ะเนาะเหลืออีกอยู่เอาต่ออยู่บ่ ไงสีคำอ้อย
อัน หนุมานตนคือ
ที่คือมนต์คอน
เป็นฟอดบูรหมอก
กระหอกไตเล่า
ขังข้าวกินแมงไม้
สร้างไงสีคำอ้อย
หิงหอยเหินไปหา
ป่าทุนาไหวทวนน้ำ
แมงละงำไล่ลำง่วง
พญากวางจองงาไหม
เศร้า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 
ปาด ซุมนี่ซุมมาจอบฟังกูเบิดถึงตัวนี่
ก็บ่เบิดได้อล่ะเนาะเหลืออีกอยู่เอาต่ออยู่บ่
เอาจังซี่กะซั่น ถ้าซั่น กูสิบ่เอาเรื่องเอาเล่าวของสูที่สูมาขวยกูเจียงรอเงื่อนกูนี่
เบ้าเรื่องสิ
บ่เอาเรื่อง แต่ว่าสูหั่นต้องปิดเรื่องนี้ให้มันเงียบ
เรื่องใด
เรื่องหนุมานตนคือนี่บ่ยัง
เว้าเลยมาหัวอีก สูยินกูเว้าบ่เดี๋ยวนี้
เออได้ยินอยู่พอกูไปบ่ไปเว้าดอกไปสิกล้าไปเว้าเนาะหัว
สูสิยอมรับข้อตกลงกูบ่
ยอมก็ได้พอ อย่าเฮ็ดลูกเฮ็ดหลานเถอะเนาะแม่น
สิบอกเฮ็ดหยัง
อีหลีกูบ่เชื่อสูดอก
จริงคือบนควัน <laughs>
นาน
ยังก็จะป้อนรู้น้ำหมอก
เอาจังซี่ไป
ยังไงบ่
กูแชร์เงินสู300ให้สูไปแบ่งกัน และสูปิดเรื่องนี้ให้เงียบ
เอา ทุกคนบ่ได้ขอร้องหยังดีนี่เจ้าบอกเองดิ
แม่น เจ้าเต็มใจเด้อข้อยบ่ได้เรียกร้องหยังกับพวกเจ้าเด้อ
เออ แม่น
สู้ได้ไปแล้วสู้ห้ามเว้าห้ามปากมิดอิงติ่งเลย
ครับทุกคนบ่เว้าดอก
ถ้าได้ยินนี่ปรับสองเท่าพุ่นเด้อสิบอกให้
โอ้ยเสียใจบ่ค่อยโลด
แม่นทุกคนบ่แม่นคนปากงัวปานนั้น
แนวนี้ แม่น เนาะอีหลี
<laughs> ลองสิบ่
เอาจังได
ทุกข่อยบ่เว้าก็ได้แต่ว่าข่อยมีข้อตกลงอีกอย่างหนึ่งได้บ่
ยังมีการต่อรองอีกอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ก็นิดๆหน่อยๆ คืออัน นี่แหมซุมเหมือนขี้งัวขี้ควายอยู่หน้าเจ้านี่ ให้ทุกข่อยกลซะทุกข่อยบ่มีแนวกิน
สิมีก้นขี้อันกล้วยกินยังไงเดี๋ยวนี้
เว้ยบ่ได้กินขี้ควาย
เออข่อยสุจีแหม
ก็ว่าจังซั่นได้แหม
เนาะ
ก็บอกว่าถอนเนาะมึงนี่ก็ได้
เออข่อยกุจี ได้บ่ล่ะ
ให้เขาอยู่บ่
เอาก็เอาตัว
จังซี่ได้แหม ธุรกิจเป็นอันตกลงสรุปก็คือ เงิน300กับให้ทุกข่อยไว้กุจีอยู่นี่ได้ โอเคบ่
โอเค
นั่น แล้วอัน
เงินสิโอน จังใดหรือสิจ่ายสดโลด
โอนโอนสมัยนี้เขาบ่ถือเงินสดดอก
โอนตัวใดล่ะ
นี่แล้วเนี่ย
ได้โดนได้
มา
หมายเลขมา
สแกนจ่ายบ่อยู่นี่
เอาสแกน
มาซั่นน่ะ จบเกียร์เด้อ
เออได้การเลย
300 บาท ติ้งหน่องเอ้ย ไปไหนเสื้อกูและบ่
โอ้
แล้วดวงกูนั่นกู คิ้วคือหยังนี่ยังวะว่า
แม่นบ่
เงินที่เข้ามือนี่
ได้การ
มีคิ้วยังวะ
โอ้ ข้าสาทุกข่อยไปได้บัดนี้
ไปตัว
กู คิ้วคือหยังนี่ยังวะว่า
แม่นบ่
เงินที่เข้ามือนี่
ได้การ
มีคิ้วยังวะ
ข้าสาทุกข่อยไปได้บัดนี้
ไปตัว ตามสัญญาเด้อ
ตามสัญญาเด้พี่เจ้าต้องเฮ็ดตามสัญญาเด้
สัญญาอย่างอีก
แน่ข้าวเดี๋ยวลืมแล้ว
มันสอยอสอยอมันเป็นปีเบิร์ดได้นี่
เออ
สัญญาต้องเป็น
นั่น
บ่เล่น
เนาะทุกข่อยไปแล้วเออเชื่อใจทุกข่อยรถ
เชื่อใจ ก็ได้
ไปพี่หนีตัวเฮา
เดี๋ยวเช็คเบิ่งกัน
เข้าไป
โอเคเต็มจำนวน
ไปได้บัดนี้
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปตัว
ผมครับ
เขียนหน้าใหญ่มีอีกเด้อ นี่ก็ดีกันแล้ววะ
เก่าแล้วจะห้า หึ มาเฮ็ดบัตรฉีบัตรเถลิงอยู่นี่เฒ่าไปแฮงแล้ว บอกว่าฟังความฮะ เป็นจั่งใดล่ะ
โอ้ย
อยากอายเขาบ่
ก็บ่มีผู้ใดว่าจะมาจอบเบิ่งจั่งซี้เนาะ
หึ มันบ่เป็นตาเฮ็ดดอกบ่เป็นตาหยังดอกบ่เป็นตาเว้าอิหยังก็ได้
จั่งใด
จื่อไว้บาดนี้นี่เฒ่าไปแฮงแล้ว
กูคือแค้นคักแท้กูจะพาเด็กน้อยซุมนี่ขึ้นเรือนพยาบาลนี่อยู่นี่
มึงเถอะเมียสิบ่ขายหน้าขายตาเจ้าของ หึ คิดได้จั่งใด